เอียนน้อย
ตึงตึง
กินแล้วเนี่ย
อันนั้นเล่นนี่ที่โอ้ยมือกล้องนี่ห่วยลงทุนเลยยัง
แต่ว่ามันดึงไปบ่สุด มันกินแต่ว่ามันดึงบ่สุด
อ้าวพี่น้องกินมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นบ่บางตัวมันอาจจะดึงสายบ่สุดเด้อพี่น้องเด้อทก จึ๊ก
อยู่
เอา มีรุ่นมีรุ่น
เบิ่งวิธี
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับชมรมจีหอยครับ สายด่วนป่วนเมนู EP 10นี่เฮามาหาเอียนครับ หาเอียนน้ำบ่ให้บ่หน้านี่แหละน้ำหลุมเข้าเจ้าว่าง่ายๆซะ ตอนนี้ครับ พี่น้อง มากับแขกรับเชิญครับ คุณหมุนอยู่ในป่าครับ <laughs> แขกรับเชิญครับหมุนอยู่ในป่าคุณครับ
แขกผู้มีเกิบ
ผู้มีเกิบบ่าวบอย
ใส่ละปลาคือบัง
บ่าวบอย เห็นบ่ล่ะ มากับบ่าวบอยครับ
เห็นแต่หมวกพี่น้อง
เห็นแต่หมวก กับทีมงานจีหอยเฮานะครับ วันนี้เฮาสิพาพี่น้องมาหาเอียนครับในการใส่เบ็ด เอียนนะครับพี่น้อง
บ่ได้หาง่ายๆได้ครับเอียนนี่ บ่ได้หากินง่ายๆ นี่คือกระเป๋าโดเรมอนนะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง มาเบิ่งวิธีการใส่พี่น้อง ใส่เบ็ดเอียนนี่ เขาเฮ็ดจังได
ต้องเป็นเบ็ดที่แข็งแรงขนาดนั้น
เบ็ดเบอร์ใดนี่
เบอร์เกอร์ เบอร์12
กำลังสิเล่นต่อมีฮอทดอกบ่
ดรอปไว้ก่อน เบ็ดเบอร์12นะฮะ
แต่ว่าช่วงเริ่มเบิดหน้าหนาวนี่กำลังพอดีที่ แม่นบ่
หาเลี้ยงหมดเลยหาเยี่ยน
บ่ เปิดแสดงว่าเปิดหัวเลย
ไอ้นอนคือบ่เจอ ที่แท้แล้วลื่นบ้านลื่นเมืองเขา เรียบร้อยไป
จ้าง500เล่น5 ล้านเลย
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อย อ้ายมักชวนน้องไปนั่งหมากกระดกเป็นประจำ ให้แต่ว่ามีเวลาอ้ายก็ชวนน้องไปนำ ตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำ
แต่ว่าคนคาดสิหมานมันก็หมานเด้อพี่น้อง ผมอาจจะเจอบักรุ่นโลก็ได้เด้
เอียนเป็นโลน่ะ
เขาเจ้าบ่กล้าเข้าจ้า มีแต่เอียนน้อย นี่เอียนน้อย ตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่นะ ซ้ำนิ้วก้อย นี่ น้องเอียน มันเข้าไปทางไหน
เมียมึงสิบ่ด่าบ่ บักบอย หมวกกับเฮาก็ซื้อนะครับ ป้ายราคายังติดเลย
39 บาท ร้านไหน
ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มาเป็นแฟนกัน ว่าไปแล้วกะตั้งโดนกะตั้งนานมาแล้วได๋ ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ชวนกันไป ออกไปนั่งหมากกระดกอยู่ตอนเป็น
มาแล้วนะครับ เซียนบอยเบิ่งกันโอ้ย ตอนนี้หมูเน่า ตอนนี้หมูบ่เน่าเว้ย เอ้า เบิ่งดู ตอนใดมันสิกิน แซ่บบ่เนาะ ลองซิมเบิ่งแหน่ เซียนบอย ตอนใดแซ่บเอียนก็กินตอนนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือวิธีเลือกเหยื่อนะครับ ตอนใดหนูเน่าๆ เอียนบ่กินดอกนะ มันก็สิอยากคือคนตั๊วเนาะ นะพี่น้อง นี่ครับ เสียบแล้ว เดี๋ยวเด้อครับ หาไม้เล็งก่อน เล็ง เล็งแล้ว เล็ง เล็ง หักง่าไม้ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย ดังแก๊กเลย เสียบปลายเบ็ดเด้อพี่น้อง แล้วต้องเบิ่งดีๆ เด้อ หาสิแทงมือเจ้าของได้ นี่ เสียบเบ็ดแล้วก็เฮ็ดสายตึงๆ จักหน่อย แหย่มันลงไปพี่น้อง แหย่ลงไปในฮูเอียน แหย่มันลงไป จักสิกินบ่กิน เบิ่งก่อนดู เบิ่งก่อนดู คามือบ่เนาะ คามือบ่เนาะ นี่ เช็คสายเบิ่งพร้อมเด้อพี่น้อง เอาล่ะ เมื่อย
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ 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 เดียงเด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ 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 เดียงเด้อ เดียงดัง อ้ายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง เป็นกันลุก เป็นกันลุก เป็นกัน
พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เอาเอาเอา
ครับสิพามาเบิ่งนะครับ นี่ พี่น้อง หูแรกที่เซียนบอยได้ทำการไว้ครับ เอ็นตึงแล้ว เอ็นเข่งแล้ว เราจะลองเช็คเบิ่งนะครับเช็คเบ็ดเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้บ้าวบอย
วิธีการดึงนะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับทกเลยครับ เนี่ยหล่อนพี่น้อง
แต่ว่ามันตึงนั่นนะ
เอียนหน่อย
ตึงตึง
กินแล้วเนี่ย
อันนั้นแล่นนี่ที่หรอโอ้ยมือกล้องหนึ่งห่วยลงทุนเลยยัง
แต่ว่ามันดึงไปบ่สุด มันกินแต่ว่ามันดึงบ่สุด
อ้าวพี่น้องกินมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นบ่บางตัวมันอาจจะดึงสายบ่สุดด้วยพี่น้องเด้อทก
อยู่
จึ๊ก
อยู่
เอา
เอา
มีลุ้นครับ
มีรุ่นมีรุ่น
ห้ามกินมีหวัง เบิ่งวิธีเอาออก
เบิ่งครับมีรุ่นมีรุ่น
หักหัก
เอียนน้อย
หัว
เอาแล้วครับพี่น้องวันนี้อุ้ยเอามาครับ
เอียนน้อยครับเอียนน้อย
เอียนน้อยครับ โบน้อยแหละครับอ้าวสวยสวยครับโตกำลังสวย
พุดเลย
<laughs> พี่น้องนี่ครับ ฝีมือผมเองครับ
มาดูนี่
เมื่อไร ครับผมบ่าวบอยครับบ่าวบอยบ่าวบอย บ่าวบอยขอบคุณบ่าวบอยครับ เอ้า พี่น้องพี่น้องพี่น้องหลังนี้สายตึงแลนแลนมือกล้องตรงแลนแล้วจังหวะนี้ หลังนี้กินครับกินครับสาย
ครับหนาว
ตึงตึงแห้งบูสายตึงแห้ง
โอ้
อยู่อยู่อยู่ครับพี่น้องอ้าวมีรุ่นแล้วครับ
อยู่
มีรุ่นอีกแล้ว
เดี๋ยว <laughs> หาดึงเบ็ดมันขึ้นมาตรฐาน
<laughs> จ้าง500เล่น5 ล้านพี่น้อง สุดยอด
ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้
เอ้าตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง เอาต้องสู้กับมันครับ มันคือปลาเสแงะด้วยครับพี่น้อง
สายอยู่
แมน
ยืนกับบ่ขึ้นครับมัน จังหวะนี้แล้วมัน
ต้องจกพี่น้องต้องจกมีจก
อู้ยตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่
เอาเอาพี่น้องมีรุ่นมีรุ่น
ใช่ไม่ใช่
เออ
โอ้ยผู้ใดพาเอียนทานเนี่ย
เอาไม่
ฮะ
ไม่เห็น เอาไม่เห็นนะ เอา
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ดีดีดี
เดี๋ยวลงไปไหม
ลงไปนะครับ ตอนนี้บ่าวบอยกำลังสิลงไปดึงทางล่างเพราะว่าถึงทา
เอาไว้ห่างๆกันเลยไว้ประมาณสัก
ท่าบ่สวยครับครับผมครับ ยังไงบ่าวบอยยังอยู่อยู่บ่
อยู่ครับอยู่
นี่ดีดสายพี่น้องเบิ่งโซ่เลยนี่นี่
โอ้ยเอาขึ้นมาให้ตัวทอนหนึ่งก้อยเนาะ
มันคล่อง
บ่สูมืออยู่
อ้าวสู่มือพี่น้องอ้าวมีรุ่นมีรุ่น
สูมือ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โลกปันอันนี้แท้เนาะสูมือมัน
มีรุ่นมีรุ่นยึกโอ้ยยึกยึกยักไป โอ้ทาเด้อ เรือเลยจังหวะนี้วะ
กูจะตกวัน
เอา
โอ้ยบ่ใหญ่ปานใดดอกกัน
ถ่ายพี่น้องเห็นชัดๆเลยครับ
ชัดๆเอาชัดๆวิธีกันนะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยต้องกดซับสไครต์เลยล่ะอีหลี ผู้ใดบ่กดกดเดี๋ยวนี้เด้อ จังหวะนี่
เป็นหยัง
เอาลำบากปานใดก็มาเห็นให้พี่น้องได้เห็นนี่เด้วิธีการถ่ายทำเนาะวิถีอีสานบ่าวบ้าน
ใส่ถือทางอยู่ใส่มาทางซ้าย
อ้าว
เบ็ดมันยาวปานนั้นบ่วะ
มันเป็นฮากไม้ ฮูมันไปซ้ายไปขวา
โอ้ อิหยังตก
ดึง
ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ยอมแล้ว ยอมแล้ว เบิ่งหัว
โอ้ย
ส่ำกัน
ส่ำกัน เอา เอา
ไม่น่าตึง เดี๋ยว เอากูขึ้น
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ถือไว้เนี่ย
โอ้ กูอยากเห็นตอนถ่ายทำเด้ อ่ะ โชว์เนี่ย
สองแต้ม สองแต้มครับ สองแต้ม
ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ แน่นอน
เนี่ย เอา มีอีกอยู่บ่ มีอีก นี่ครับ เพิ่งใส่ไปบางหัน ย่างกลับมา
กินเลย
บ่าวบอยบอกว่าโดนอีกแล้วครับ โอ้ย แน่นอนของเพิ่นครับ รุ่นนี้มันต้องจกครับพี่น้อง ดึงทกแล้วว่าหันสายตึง ต้องจก ครับผม
อยู่บ่เนาะ
ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ท้าวบอยกำลังเช็คเบ็ดอยู่
มันบ่สู้
อ้าว
โอ้ มันขึ้นเลย
มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น ถ้าลุ้นนำกันครับ พอดีเพิ่งเห็นฮูครับ เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้
ลากขึ้นมาแล้วเว้ย ดีดเลย
ดีดสายตึงๆ เช็คสายแน่นหรือเปล่า เอ้ย กำลังสู้เลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ สายเข่งขนาด สู้กันบักอย่าง เอา ต้องวัดกันละ จกเป็นจกครับ งานนี้ เอ้ย กินเลิกขนาดเด้อพี่น้อง ฮูนี่ ประมาณเมตร 50 <laughs> ใส่สวยครับ ใส่สวย เออ
ใส่มาจาก
เอียนรุ่นนี่บ่ทันใหญ่บ่ฮึเนาะ พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ฤดูกาลบ่ทัน เฮาก็เริ่มต้นฤดูกาล อาจจะบ่ทันใหญ่ปานใด <laughs> มันเป็นหยังเลย มันเป็นหยังคือ โอ้ย เอา อยู่จั่งซี้ก็ไปจั่งซี้ละ เออ
ไปดีๆ เนี่ย
นี่เด้อพี่น้อง บ่แม่นงูเด้อครับ บ่แม่นงูเด้อ เอียนเด้อนี่
ถ้าเธอนั่นตั๋วเฮา เฮาสิเผาบ้านเธอเด้อ ตั๋วเฮาขอให้ไอจี
วันนี้เราจะไปทำกับข้าวกัน ได้เมนูมา
เมนูอะไร
เอียน เอียน ผัดเอียน ผัดเอียน ต้ม จักแม่นบ่ดอกเขาว่า ลับหลังกล้องมันก็สิเอาไปผัดอยู่แล้วจัก
มื้อนั้น
เห็นเหรอ
แล่นไปสหรัฐ แล่นเล่นๆ ไปโผล่สหรัฐนะ บ่เล่นเลยว่ะ สิบ่
โอ้
พี่ อันนี้กล้อง
นี่เด้อครับ ตึงเบิดครับ เจ็ดตัว เจ็ดตัว โอ้ย
กะละมังเลย กะละมังจนแตก
ยัง
เจอเบาบอย
ได้สั่งเช่าอยู่
นี่คือผัดเผ็ดนะฮะผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผัดเผ็ดเอียน เนี่ยสไตล์บ่าวบอยนะครับสุดยอดนะฮะ เดี๋ยว ไปนั่งกินกัน นะครับไหล ไม่ต้องเอียงมากไม่พี่น้อง
พระเจ้าก็มีเด้อ
ผัดเผ็ดปลาไหลสไตล์บ่าวบอย ติดตามช่องเขาได้ที่ บ่าวบอย Channel นะฮะ
อืม
ยังอยู่
แต่ยังไม่ได้สร้าง
ต้องคลอดนะ
มา เดี๋ยวมากินกัน อุ้ยผักกับมีเด้อพี่ มื้อนี้บ่ได้เข้ากล้องเนี่ย เพราะว่าเป็นมือกล้องนะฮะ
ข้าวเจ้าไหม
อืม เออเดี๋ยว
เอาไม่ก็
ไม่เอาข้าวเหนียว
กินบ่ได้เดะ มันเป็นข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เขาเจ้าบอลเขาไฟ
ว่ามันข้าวข่อย
มันเขาไฟเนี่ยเขาเจ้า
ยังภาษาเนี่ยเจ้ารู้จักบ่
หอมก็บ่ตัดหากออกแน่เนาะกิน
อืม
ยัง
ก็ได้
จานนี่
เออ
กินแบบสดๆ
จานเจ้า
เขาเอิ้นจั่งใด
จานเจ้า
บักยงเลยบัด
อืมน้ำเจ้า
อืมนั่นจ้ะ
นกเลยบัด
นกเจ้า
นกรอ
บินเจ้ยเจอนี้ก็
อืม
คัดออกเบิดเลยหม่องนี่ <laughs> บ่ต้องเอียงมากมายพี่น้อง สำหรับฉากข้างหลังนี่ตัดท่อไปแล้วนะครับ
อืม
ผมระว่า <laughs> มันไก่โพด
อืม
กันมาอยากกินเย็นจัดเต็มที่เลย
เดี๋ยวมากินให้เบิ่งแบบ ยั่วๆนะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเพื่อน ยอมรับอยู่
พวกเรามาหามาเที่ยงเนาะเที่ยงนี่ก็ได้
อืม แม่นอยู่
แต่เช้านี่
แต่ว่า เราคิดว่าอยู่ แต่เขาหาน่ะ ถ้าเขาเฮ็ดนั่นเผ็ดกว่านี้เด้แซ่บกว่านี้อีก เขาบ่อยากเฮ็ด
อุ้ย
โอ้ย
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
อันนี้ใส่พริกไทยพร้อมครับ
อืม
พริกไทยอ่อนนี่เห็นเม็ดพร้อมเห็นไหม รับรองว่ารสชาติเด็ดแน่นอน สไตล์บ่าวบอยนะ รสชาติ
อืม
ว่าสูตรนี้เพิ่นคิดค้นได้บาง2-3 เดือนว่าหั่นนี่แหละ
อืม
แต่ว่าสูตรเจ้าของนี่มีอยู่
บ่
อืม
ดีนะ2-3 เดือนบ่เป็น2-3 มื้อ
อืม
สูตรแบบโอ้ย เครื่องหนักอี
เนาะ อันนี้ถือว่าบ่ปานใดเนาะนายเนาะ
นี่พี่น้อง
เหลืออีกเป๊กหนึ่ง
แซ่บก็แซ่บ หาแบบสดๆใหม่ๆแล้วก็มากินแบบ
แม่น
สดๆนะ อย่าคิดว่าพวกผมอยู่ซื้อนะซื้อนั่น บ่แซ่บ อิหยังที่
เว้าซื่อซะได้บ่นาย
บักถั่ว
อืม
โอ้ย
อื้อหือ
มีหลายเมนูเลย
อืม
บ่ได้อวยน้อง
มักแฮง
อืม
บ่ได้อวยน้องเลยเลยครับ
อืม
แต่ว่ารสชาตินี่แซ่บแห้งเลยครับ ผัดเผ็ดเอียนเนี่ย รสชาติแซ่บแห้งเนี่ยบ่ได้อวยน้องเด้ออันนี้รสชาติดีเลยล่ะ มื้อแลงจักสิลุกกินน้ำจักรอบนะฮะ คอแห้ง
บะหมี่สุรสบะหมี่
ไปใส่ในเบ็ดอย่างเดียวนะ
เออ
ทางสิพี่เก็บแยกแพ็คเย็นก็คือแบบแยกไปอีก พอดีแหละมีแรมสองคูอยู่
หือ
ถ้าว่าก็ดีเลยจัดอยู่
อืม มึงแยกกับกูเลยคนละหลุม เออ เอาเลย
มักแต่คนคุยเวลาเมานี่
<laughs>
เจ้าหน้ามันจำความเว้าเจ้าของบ่ได้
เออ
มึงอย่าเว่า มันจะกระทบกู
<laughs>
เขาบ่อยากคุยดอกจ้าเราสื่อสารกับแต้ม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วปังปังปัง
เออ มันเป็นอหย่างสิมันได้ง่ายขนาดเลย
ว้าย
ขนาดพี่น้อง ผมห่างกงไว้ใส่แง่กล้วย ห่างกงเด้ใส่แง่กล้วย
ยังเขา
ห่างกระรอก กระรอกกระแต
คือบ่เล่นกับภูเขาไปนั่นสิฮะ
บ่อยากก็พูดพี่น้องไปหยอดน้ำกรดยางผมมีส่วนยางแล้วไปหยอดน้ำกรดยาง ไปหยอดแล้วโอ้ยพอแล้วละเออมันเข้าแล้ว รอบนั้นว่าซั่น รอบกงมันเข้าแล้ว ย่างไกลแล้วเออวิธีสนที่
มันอยู่อะมันอยู่แล้วแม่นบ่
เออมันอยู่แล้วเนาะเออ วิธีสนที่ว่าซั่นเจ้าของมา
เอ้ยคือสนแห้งแต่ว่าเต็มหน้ากูเลย
เออ แล้วย่างไกลไป
อืม
กินน้ำก้นเจ้าของมันสิออกบ่นอ
อืม
มันพลิกกงแล้วนอมันสิออกบ่นอเจ้าของคิดว่าย่างกลับมา พี่น้องเอ้ยกำลังสิเศร้าเอา เมื่อแลนปัดเอาโลดขึ้นต้นไม้ไปอ่ะหลานโอ้ย ฟังไปต้องก็กล้วยเนี่ยผมตัดไปถ่าเลยเนี่ย ว่าสิแกงใส่ใจ กล้วยคักๆมันจักบาทเป็นนะกระแต โอ้ย เสียใจหลาย นะ งวดหนาวไหมเออ
พวกผมกิน เนี่ยก็จนจะหมดละ ใกล้สิเบิดละ พูด จากว่าเต็มถ้วยนะพูนถ้วยนะ กินจนแบบ หลังอ่ะหากินนะ ก็อย่าลืมพี่น้องนะครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกผมนำด้วยครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามบ่าวบอย Channel นะครับที่เพิ่น มาช่วยนะฮะ บ่าวบอย Channel นะฮะแล้วก็ ชมรมจีหอย จีหอย Official นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เลย อาทิตย์หน้า เด็ดกว่านี้ครับผม EP 11 สายด่วนป่วนเมนู แล้วก็รายการใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครัวหัวหอยนะฮะ EP 2จะคลอดแล้วนะฮะ ครับผม แล้วเจอกัน